กลับลั่นกลับลั่นหลังแรก เห็นตะกอกเข้า โอ้ลั่นบ่ถืกซ้ำวะนี่ แท้ ลั่นจะบ่ถืก กองเข้าอีกพุ่นโป้งมาพี่ บ่ถืกซ้ำ เห็นแต่ห้อยขี้ ลั่นแต่บ่ถืก มาอยู่หนูหุยใน ใส่ไว้ใหม่ก่อน มาแล้วแต้มแรก ใส่ไว้ปากหูเลย บักเอฟ แต้มแรกแต้มแรก ทางเที่ยวอยู่หั่น หูอยู่ในหั่น มาใส่นี่ คือตัวแรกมาแล้ว หลังนี้ก็ลั่น แต่ก็บ่ถืกอีก กู้มือเนี่ย ใส่บนไม้ อีกแต้มหนึ่งแล้วอีกแต้มหนึ่งแล้ว บ่ได้มัดบ่ได้มัดแล้วโอ้มัดอยู่ นกไก่นาอีกแล้วแต้มที่สองแล้วนกไก่นานะ อืมเป็นจังไดหมานบัว แต้มนี่เป็นหนูท้องขาวอีกแล้ว เข้ากลางลำตัวเลย อืม แต้มที่สี่แต้มที่ห้าแล้ววะนี่ แต้มที่ห้า หลังสุดท้าย ปีนท้องอักลาก อืม มีแต่หนูท้องขาวมามือนี่ หลังสุดท้ายแล้ว หนูยังเก่า สรุปผลงาน ให้นกไก่นาสอง นี่หนูสี่ตัว ประมาณไปในมือนี่ หกแต้ม